สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Fortuner อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยอีกคันหนึ่งนะ เมื่อวัน 2 วันที่แล้วก็ส่งไปคันหนึ่งคันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ เพิ่งมารีวิว เดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับ คันนี้จะเป็นรถสไตล์ที่ว่าบอกไว้เป็น อาผู้หญิงที่อยู่เมืองกาญจน์คันนี้ อายุ 73 แต่ความสูงมาเยอะ 150 กว่า ใช่อยากเที่ยวแบบสบายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องยกอะไรให้มันหนัก แค่ขึ้นไปพับเบาะไม่อยากเอาเบาะออก เพราะนอนได้ ผมก็เลยดีไซน์ให้ ตัวคันนี้ก็จะมีติดแอร์ด้วย คันนี้ติดแอร์ของช่างวุฒินะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กระดานบนสามารถวางของลูกค้าแต่ละคนก็แล้วแต่ว่าจะเอาขอบไม่เอาขอบนะ ขอบไม้ คันนี้ก็ดึงออกได้เลยเห็นไหมดึงออกมาก็จะโล่งๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ตัดฟองน้ำให้ทุกคันนะรถทุกคันผมตัดฟองน้ำให้หมด เป็นชิ้นเป็นส่วน ไม่ใช่แผ่นใหญ่นะ เป็นส่วนส่วนเลย เราก็เอาไปหุ้มได้เลย เราสามารถแยกออกเป็นชิ้นๆได้ ส่วนตัวนี้ เราก็แยกได้ แต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าตัดสินใจถ้าเขาอยากแบ่งครึ่งก็แบ่งได้เลยนะ ฟองน้ำผมตัดให้หมดเลยทุกชิ้นเดี๋ยวเราฟองน้ำออกว่ามีอะไรมั่งนะ ตัวนี้ นะ เดี๋ยวเราเก็บฟองน้ำก่อน ตัวนี้จะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมคันนี้เบาะอยู่ครบหมดเลยนะ ผมตัดให้ทุกชิ้นครับ เดี๋ยวเราเก็บฟองน้ำไว้ตรงนี้ก็ได้ข้างหลัง นี่ฟองน้ำอยู่นี่เก็บไว้นี้ก่อน ตัวนี้นะเราก็สามารถ พับตรงนี้ได้เห็นไหมเบาะอยู่คู่กลางอยู่ครบหมดเลย ตัวแผ่นนี้เราก็สามารถดึงออกได้เห็นไหมผมตามตัวล็อกไว้ให้ ตัวนี้ ตัวล็อกไว้ให้เลย แล้วก็เวลาอาจจะใช้ผู้หญิงคนเดียวต้องการง่ายๆ ยกเลยครับ ปุ๊บ ยกแบบนี้เลย แล้วเราก็มีหูจับไว้ให้ พับไปข้างหลังเห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะจบอยู่ตรงนี้หมดเลย ง่าย ๆ การใช้ กระดกลงมาก็เหมือนเดิมเพราะมีขาไว้เรียบร้อยพอแล้วกระดกลงมาก็ปุ๊บ เราก็ยกลงมาเลยวางเลยครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถปูนอนได้เลย ง่ายๆกับ ผู้หญิงที่อายุ 73 ส่วนระบบไฟ แอร์ก็ ช่างวุฒิสุพรรณน้องวุฒิมาติดตั้งให้เรียบร้อยตัวนี้ นะ มีระบบไฟ USB มี 220 มีดูจอมิเตอร์ทุกอย่าง ตัวมีตัวหรี่ไฟ dimmer ช่างวุฒิติดให้หมดทุกอย่างนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น dimmer ปรับแสงเห็นไหมครับ ช่างวุฒิติดขอบให้เวลาลงคืนเราก็เปิดได้เลย เอาง่ายๆว่าใช้งานสะดวกทุกคันสำหรับงานแอร์ของช่างวุฒิ ส่วนคันนี้ SUV ทำไม แบตอยู่ไหน อยู่นี่ครับเรียงไว้ตรงนี้เลย ผมบอกเลยถ้าเป็น SUV เราทรงเตี้ยต้องเรียงแบตใหม่หมดเลยนะ แบตอยู่ใต้นี้หมดเลยอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่นี่ หมดทุกอย่างฮีเตอร์อยู่นี่หมดเลยนะเรียงอยู่ใต้นี้เวลาเรา ใช้เบาะหรือว่ารถ Fortuner ทุกคันที่ผมทำไป ถ้าอยากจะเอาเบาะคู่กลางมาใส่ เราไม่ต้องมาลื้อแบตเบิด ออกนะวันนี้ก็จะเป็นสไตล์ SUV คันนี้จะเป็น Fortuner นะ ให้ดู ภายในตัวนี้ก็จะมีอะไร ตัวนี้มีกล่องข้างบนเห็นไหมครับ ต้องการกล่องข้างบน ตัวนี้ก็มีที่เปิดเก็บของได้ตรงนี้ที่เก็บของส่วนชุดข้างในนี่ก็ใส่ของได้อีกและตรงนี้เอาไว้รีโมทได้อีกช่องนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ช่องรีโมท ส่วนนี้ก็มี pop-up เอาไว้วางของวางอะไรอยู่ข้างในได้ข้างในเก็บของได้ช่องนี้ก็ เป็นที่เก็บของแม่แรงอะไรอยู่ตรงนี้ครับสามารถล้วงออกมาได้งานทุกชิ้นถอดออกได้หมดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็มีที่เก็บของอีก เห็นไหมครับเราจะไม่เห็นท่อแอร์มีระบบไฟอยู่บนนี้หมดครบทุกอย่างนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีลิ้นชัก ตัวล็อกนี่ปุ๊บ ดึงออกมา จะเป็นแบบนี้ทุกอย่าง เห็นไหมครับ นี่ เราสามารถวางแก้วกาแฟหรือว่าจิบได้พวก ต้มน้ำอะไรได้ใช้เราก็ดึงล็อกเข้าไปเลยตัวนี้เราก็เปิดฝาแยกได้เห็นไหมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นชุดแบตเลย เห็นไหมครับเราจะไม่ยุ่งยากเรื่องการนอนแบตเตอรี่อยู่หัวอยู่อะไรตอนนี้ มาเรียงอยู่นี่จะดีกว่าอยู่ท้ายให้มันอยู่หมดการนอนก็จะเงียบเสียงอุปกรณ์ ทุกอย่างแต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่ก็จะวางหาที่วางยากตรงนี้จะเป็นระเบียบตัวนี้เป็น Fortuner นะตัวใหม่ตัวเก่าแต่คิวผมก็ทำอยู่ตามคิว ตัวนี้ให้ดูส่วนระบบแอร์ระบบไฟ ติดต่อช่างวุฒิสุพรรณได้เลยครับตัวนี้ งานของช่างวุฒินะครับตัวนี้ ผมต้องหาส่วนแอร์ ต้องขอบอกก่อนลูกค้าสะดวกที่ไหนก็ไปติดต่อทำได้เลยไม่ต้องว่าต้องเป็นช่างวุฒิสุพรรณ เอาที่สะดวกนะแต่ถ้ามาที่นี่อยากจะจบแบบนี้ก็ที่ผมกับน้องก็มาทำที่นี่ จบแบบครบหมดเลยทุกอย่าง งานไม้งานระบบไฟแต่ลูกค้ามีดีลอยากทำแบบ ชุดไฟที่อื่นว่าไงก็ตามสะดวกเลยผมไม่บังคับบิวกับผมได้ไปทำที่อื่นได้ เอาตามที่สะดวกนะแจ้งให้ทุกคนทราบ เรื่องช่างก็ ผมแล้วแต่ลูกค้านะผมเอาคนที่สะดวกที่มาทำงานแยกแบตที่นี่ผมเลยเลือกน้องวุฒิ มาจบที่นี่ทุกอย่างระบบไฟไม่ต้องมาแก้ไม้แก้อะไรทั้งสิ้นนะครับแจ้งไว้ให้เรียบร้อยถ้าใครอยากทำก็จบที่นี่เลย ทุกอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็น Fortuner นะครับ ตัวนี้ ตัวนู้นก็พับพอปุ๊บก็นอนได้แล้วคันนี้ต้องบอกก่อนนะ ผู้หญิงอายุ73อยู่เมืองกาญจน์ เขาสูงน้อยก็เลยนอนได้ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม